สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เป็นสาขาที่สำคัญอย่างมากในยุคเทคโนโลยีปัจจุบัน เพราะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อัจฉริยะ ระบบอัตโนมัติ และนวัตกรรมใหม่ๆ จะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานวงจรไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การวิเคราะห์สัญญาณระบบควบคุม ไปจนถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างไมโครคอนโทรลเลอร์ ไอ โอ ที เซ็นเซอร์ระบบสมาร์ทโฮม และหุ่นยนต์อัตโนมัติ ผู้เรียนจะได้ฝึกปฏิบัติจริงเช่นสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทดลองบนบอร์ด Arduino ออกแบบแผงวงจรพิมพ์ พี ซี บี และพัฒนาระบบควบคุมที่ใช้ในอุตสาหกรรม ผลที่ได้คือความสามารถในการแก้ปัญหา และการต่อยอดไอเดีย เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สาขานี้ยังต่อยอดการศึกษา ต่อในระดับปริญญาตรีได้หลายสถาบันเช่น
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
รวมถึงสาขาที่เกี่ยวข้อง เช่น วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า ควบคุมอัตโนมัติ และเมคาทรอนิกส์ ด้วยการเรียนที่เน้นปฏิบัติจริงประกอบกับความต้องการบุคลากรด้านเทคโนโลยีสูง ผู้ที่จบสาขาอิเล็กทรอนิกส์ จึงมีโอกาสทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม บริษัทผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์งานซ่อมบำรุงงานระบบอัตโนมัติ และงานด้านไอทีได้อย่างหลากหลาย